ยังอยู่กันที่เรื่องของน้องๆเด็กๆเยาวชนเนี่ยแหละครับวันนี้ในช่วงของมุมข่าวเยาวชนจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดที่คนหน้าตาดีมากๆนะฮะ
บ้านเกิดคุณใช่ไหมแหม
ถูกต้องนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะพาไปรู้จักน้องข้าวปั้นนะครับเป็นน้องวัยแค่สิบขวบเท่านั้นนะครับมีความสามารถนะครับในเรื่องของการงานปั้นด้านพุทธศิลป์จนเป็นที่ยอมรับนะครับจะมีฝีไม้ลายมือขนาดไหนติดตามได้ในช่วงมุมข่าวเยาวชนครับ
ครับคุณผู้ชมครับวันนี้มุมเยาวชนผมพามาชมงานศิลปะ เป็นงานศิลปะงานปั้นที่วิจิตรการตา ไม่ว่าจะเป็นพญานาคหรือองค์เทพต่างๆ ที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ครับงานปั้นเหล่านี้มีความพิเศษอย่างยิ่ง เพราะเป็นงานปั้นของน้องเยาวชนอายุเพียงสิบขวบครับ ซึ่งถ้าเอ่ยชื่อหลายท่านต้องรู้จักนั่นก็คือน้องข้าวปั้นปอปั้นศิลป์นั่นเอง ล่าสุดน้องข้าวปั้นครับมีผลงานที่ปั้นแล้วเรียกว่าอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติได้เอ่ยปากชื่นชม วันนี้ครับมุมเยาวชนก็เลยมาที่บ้านของน้องข้าวปั้น แต่ก่อนที่เราจะไปเจอน้องข้าวปั้นและผลงานของน้องข้าวปั้นครับ เราไปฟังเสียงของท่านอาจารย์เฉลิมชัยกันก่อนครับ
ชมครับ วันนี้ขอนำเสนอเด็กอัจฉริยะนะท่านอาจจะเห็นในรายการนะ ซุปเปอร์เทน มาเรียบร้อยนะ เด็กคนนี้คือข้าวปั้น แต่อันนี้คืองานล่าสุดที่เขาเอามาให้ผมดู นะว่าเป็นเด็กอัจฉริยะที่สุด ในการปั้น นะ
สำหรับน้องข้าวปั้นเด็กชายเมธาสิทธิ์บุญเผย อายุสิบขวบ เป็นลูกชายคนเดียวของแม่ปลากนิกาพุทธศรี พ่อวัดอมรบุญเผย ชาวตำบลช้างซ้ายอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี น้องสนใจงานปั้นตั้งแต่เด็กๆ จากการปั้นดินน้ำมัน โดยแบบที่น้องลอกเลียนมาเป็นลวดลายที่เห็นตามวัดวาอารามต่างๆ จนพัฒนาฝีมือเป็นที่ประจักษ์ เคยออกรายการโทรทัศน์ซุปเปอร์เทนจนเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศ วันนี้มุมเยาวชนเราก็เลยบุกมาที่บ้านของน้องข้าวปั้น ก็ต้องบอกว่าภายในบ้านของน้องข้าวปั้นมีผลงานที่น้องข้าวปั้นเริ่มปั้นตั้งแต่อายุประมาณสองขวบนะครับอ่าเป็นต้นมาจนถึงขนาดนี้สิบขวบแล้วนะครับ มีผลงานที่คุณแม่ได้จัดไว้ภายในบ้าน และจุดที่ผมนั่งนี้คือเป็นจุดที่ทำงานของน้องข้าวปั้นแล้วครับในการปั้นสวัสดีครับน้องข้าวปั้นครับ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่า เออเรามีความคิดอยากจะทำงานปั้นเนี่ยมาจากไหนครับลูก
มาจากจินตนาการแล้วก็ตอนเด็กๆเนี่ยคือชอบไปวัดครับ ชอบไปวัดก็เลยเอาลายกระหนกเอาลายไทยเอา ลายต่างๆลายหน้าบันโบสถ์เอามาประยุกต์ใช้กับที่เราปั้นอยู่ครับ
อืมเริ่มเริ่มฝึกปั้นมาแต่อายุประมาณ
สองขวบครับ
สองขวบงานชิ้นแรกจำได้ไหมเราปั้นอะไร
จำได้อยู่ครับก็คือเป็นพญานาคครับกับดินน้ำมัน
อืมแล้วก็ขยับขยายมาจากดินน้ำมันตอนนี้เป็นดินอะไรครับ
ตอนนี้เป็นดินเกาหลีครับหรือว่าดินเบาแล้วครับ
เป็นดินเบาดินเกาหลีเนาะ
ใช่ครับ
พอจะจำได้ไหมเราปั้นมาแล้วสักกี่ชิ้นได้
หลายชิ้นอยู่ครับ
<laughs> หลายชิ้นมากแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่ะชิ้นงานที่ถนัดที่สุดครับน้องข้าวปั้นส่วนส่วนใหญ่เป็นการปั้นอะไรครับ
พญานาคครับ
พญานาค
ใช่ครับ
อืม ไปเจาะถึงงานชิ้นล่าสุดที่พาให้อาจารย์เฉลิมชัยศิลปินแห่งชาติได้ดูเลยเนาะงานชิ้นนั้นเป็นไงครับลูก
ยากมากครับแล้วก็ทำใช้เวลาทำสามวันนะครับ
อืมมันยากตรงไหนครับ
ยากตรงลายกระหนกที่เราต้องทำให้พลิ้วไหวเหมือนจริงครับแล้วก็ การประดับ มุกประดับเพชรต่างๆครับ
อืม ลงไปในตัวพญานาคตัวนั้น
ใช่ครับ
อืม
ความมุ่งมั่นความฝันของ ปั้นก็คือการปั้นเพื่อรักษาแม่ครับให้หายจากโรคมะเร็งนะครับแล้วก็
อืม
ความฝันสูงสุดเลยคือการสร้างวัดครับ
อืม อืมอยากจะปั้นสร้างวัด
ใช่ครับ
อ่าด้วยรักษาแม่ด้วยแสดงว่าเราก็ต้องมีไอดอลอยู่ในใจ
ใช่ครับ
มีใครครับ
อาจารย์เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์ครับ
<laughs> อ่าไม่ถามก็ต้องรู้นะฮะอ่าได้ไปเจออาจารย์แล้วรู้สึกไงครับกับชิ้นงานล่าสุด
รู้สึก ดีใจที่ได้พบอาจารย์แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นครับ
อืม วันนี้เป็นไงบ้างครับกับผลงานของเราที่ออกมาแล้วก็มีคนเนี่ยยอมรับมากๆกับงานของเราครับ
ภูมิใจครับดีใจด้วยครับเพราะว่าผลงานแต่ละผลงานเนี่ยคือตั้งใจทำมากเลยครับ
อืม เราก็มีเป้าหมายเนาะ
ใช่ครับ
ผลงานที่ออกมาก็ดูแลแม่ด้วยเนาะ ในอนาคตนะครับอ่ะอยากจะให้น้องฝากถึงเยาวชนคนรุ่นหลังคนที่สนใจงานศิลปะก็ดีหรือว่าจะสนใจงานด้านอื่นๆนะครับของเยาวชนด้วยกันเนี่ยอยากจะบอกยังไง กับเขาครับในการทำ ผลงาน
ทำผลงานให้ทำต่อไปอย่างตั้งใจครับภาคเพียรทำเพราะว่าผลงานแต่ละผลงานเนี่ยคือเราต้องตั้งใจทำเพื่อให้ได้ความสำเร็จ เป้าหมายที่ดีที่สุดครับ
อืมและนี่คือเยาวชนนะครับมุมเยาวชนวันนี้เรียกว่ามาเจอเยาวชนที่เป็นอัจฉริยะมีทั้งพรสวรรค์และที่สำคัญขาดไม่ได้คือพรแสวงครับคือน้องข้าวปั้นนะครับขอบคุณน้องข้าวปั้นมากนะครับ ครับเราก็ได้ฟังเสียงน้องข้าวปั้นไปแล้วนะครับ แต่ผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของน้องข้าวปั้น และเป็นแรงบันดาลใจของน้องข้าวปั้น นั่นก็คือคุณพ่อคุณแม่ครับ ตอนนี้ผมอยู่กับแม่ปลาและพ่อวัดครับ สวัสดีครับ อ่าอยากคุยคุณแม่นิดนึงเล่าให้ฟังนิดนึงว่า เอ๊ะทำไมน้องถึงมามาปั้นกับมารักในงานปั้นครับ
ตอนแรกแม่ก็ไม่ ไม่คิดว่าลูกจะสนใจในด้านนี้นะคะพอเห็นพัฒนาการของเขาก็เลยลองถามดูว่าเออเขาชอบอะไรเขาก็บอกว่า เขาอะ ชอบที่จะปั้นชอบที่จะ เหมือนเอ่อทนุบำรุงพระศาสนาอันนี้คือความความคิดของเด็กคนหนึ่งทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าอ่ะ อันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีก็เลยบอกว่าอ่ะเขาบอกว่าอยากจะให้แม่เนี่ยพาเขาไปวัดเขาจะได้ดูศิลปะอะไรเงี้ยค่ะของของวัดแต่ละวัด แล้วเขาก็จะเก็บไว้ในในในความทรงจำของเขาแล้วเขาก็เอามา เอามาประดิษฐ์เอามาประยุกต์ใช้กับผลงานของเขา
ครับ
โดยใช้จินตนาการของเขาเอง
แต่ว่าน้องในชื่อน้องข้าวปั้นมาตั้งแต่เกิดเลยนะครับ
น้องตั้งแต่ท้อง
ตั้งแต่ท้องเลยคือคือ
ตั้งแต่ท้องยังไม่คลอด
คือให้ชื่อข้าวปั้นโดยเราไม่รู้ว่าน้องจะมีมีเป็นศิลปิน
ใช่ ให้ให้ชื่อข้าวปั้นเลยเพราะว่า คือชื่อเนี้ยให้คล้องกับชื่อแม่เพราะว่าแม่ปลา
อ่าอ่าแม่ปลาแม่ปลา
อ่าก็เลยตอนแรกว่าจะกำปั้นอ่ะกำปั้นน่าจะ hardcore ไป
อืม
ข้าวแล้วกันเพราะว่าข้าว
อื ม
เอ่อพ่อคนอีสานเขา
อืม
ข้าวปั้นเนาะข้าวปั้นก็มีความหมาย ก็ตั้งชื่อว่าข้าวปั้น
อืม
อ่า
พอเราเห็นแววน้องแล้วนะครับ เราก็ส่งเสริมเนาะโดยการพาไปดูพาไปเก็บ ความทรงจำต่างๆ จนส่งเสริมมาจนถึงวันนี้ตั้งแต่สองขวบทราบตั้งแต่สองขวบ
สองขวบกว่าๆค่ะประมาณสองขวบกว่าๆก่อนที่จะเข้าเนอร์เซอรี่
แต่น้องก็ยังต้องเรียนปกติอยู่ มีการแบ่งการเรียนกับการทำงานศิลปะยังไง
เอ่อตัวมีค่ะก็คือเวลาหลังจากถ้าเอ่อเสร็จจากภารกิจการบ้านการเรียนเสร็จแล้วเนี่ย เขาวิชาเอ่อปกติอะ การเล่นของเขาก็คือการปั้น
อืม
เขาใช้เวลาว่างคือการปั้นคือเขามาตั้งแต่ เล็กๆแล้ว อันเนี้ยก็เลยใช้เวลาว่างการปั้นของเขาอะให้เป็นประโยชน์
ครับเอาละครับนี่ก็คือการส่งเสริมของคุณแม่นะ แต่วันนี้มาถึงขั้นนี้แล้วตั้งแต่สองขวบจนถึงสิบขวบแล้ว แล้วก็งานล่าสุดก็เป็นงานที่บอกว่าเป็นที่ยอมรับมากๆ วันนี้ความรู้สึกของคุณแม่เป็นยังไงบ้างครับ
ภูมิใจภูมิใจภูมิใจมากๆค่ะพูดได้คำเดียวก็คือภูมิใจภูมิใจที่เขาสามารถ ทำในสิ่งที่เขาพูดมาตั้งแต่แรกๆว่าอ่ะเขาชอบแบบนี้แล้วเขาทำได้ด้วยตัวของเขาเองโดยที่ เราไม่ได้ เรามีหน้าที่แค่ส่งเสริม แล้วก็ติดตามแล้วก็มีหน้าที่ที่ว่าจะพาเขาไปตามที่ที่เขาต้องการ แล้วเขาก็กลับมาแล้วก็ทำมันเป็นจริงได้
ครับผมเอาละครับสุดท้ายอยากคุณแม่ได้ฝากผลงานน้องข้าวปั้นครับว่าถ้าท่านผู้ชมสนใจอยากจะติดตามผลงานน้องข้าวปั้นสามารถติดต่อได้ที่ไหนครับ
ค่ะ ถ้าสนใจผลงาน น้อยๆของน้องนะคะ สามารถทักแชทได้ที่ ปอปั้นศิลป์นะคะ ปอปลาแล้วก็จุดแล้วก็ปั้นศิลป์ ค่ะ
ผม
สามารถเข้าไปชมผลงานน้องได้ค่ะ
ครับก็วันนี้มุมเยาวชนนะครับขอบคุณพ่อวัดแม่ปลาด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ก็ฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับสนใจก็เข้าไปที่ปอปั้นศิลป์ครับและนี่คือมุมเยาวชนในวันนี้ครับ